มาดูการส่งกำลังใจนะคะให้ของคนใต้ไปสู่ชาวเชียงรายกันบ้างนะคะ
ครับ
ประชาชนและก็ผู้ประกอบการในอำเภอหาดใหญ่ค่ะได้นำเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอาหารแห้งและเครื่องดื่มร่วมบริจาคในกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนจากหาดใหญ่สู่เชียงรายพร้อมยืนเคียงข้างผู้ประสบภัยค่ะ ภาพบรรยากาศของประชาชนและผู้ประกอบการในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ร่วมนำเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มข้าวสารอาหารแห้งและสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นมาร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายที่ประสบภัยน้ำท่วมณจุดณจุดรับบริจาคสิ่งของภายในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่โดยมีพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พร้อมคณะผู้บริหารและบุคลากรในสังกัดเป็นผู้รับมอบสิ่งของบริจาค นางสาวปราณวรินทร์ธรรมปัญญาสกุล ประชาชนในอำเภอหาดใหญ่หนึ่งในผู้ร่วมบริจาคเสื้อผ้าและอาหารสำเร็จรูปกล่าวว่าเห็นข่าวน้ำท่วมผ่านสื่อแล้ว รู้สึกเห็นใจพี่น้องชาวเชียงรายที่ต้องประสบปัญหาน้ำท่วมอย่างรุนแรงในรอบหลายปี และเห็นว่าชาวบ้านในพื้นที่ยังคงขาดแคลนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มจึงชวนเพื่อนๆนำเสื้อผ้าที่มีสภาพดีที่ไม่ได้ใช้แล้วมาร่วมบริจาคหวังว่าจะช่วยคลายความหนาวให้กับพี่น้องชาวเชียงรายได้
ดื่มข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็พวกเสื้อผ้าค่ะ เห็นชาวบ้านเขาเดือดร้อนฝั่งโน้นเขาเดือดร้อนนะคะแล้วก็มีเสื้อผ้าพวกของใช้ที่ไม่ได้ใช้อะค่ะก็เลยเอามาบริจาคดีกว่าเผื่อเขาจะได้ใช้เพราะว่าเขาลำบากกันเยอะ สู้ๆนะคะเดี๋ยวก็ผ่านไปได้ค่ะ ค่ะไม่ไม่อีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็จะมีรัฐบาลมาช่วยข้าวของพวกนี้ก็จะส่งถึงไปค่ะขอขอให้สถานการณ์คลี่คลายลงในเร็ววันนะคะ
ทางด้านพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่กล่าวว่าเทศบาลนครหาดใหญ่ครับร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนชาวหาดใหญ่เปิดรับบริจาคสิ่งของเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือโดยมีประชาชนและผู้ประกอบการร้านอาหารในพื้นที่นำสิ่งของมาร่วมบริจาคอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันครับ
พี่น้องเทศบาลนครหาดใหญ่พร้อมด้วยพี่น้อง ทั้งหลาย ที่ยืนอยู่ณที่นี้และ องค์กรภาคเอกชนผู้ประกอบการเอกชนวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านไก่ใต้น้ำที่ร้านกูโรตีนะครับอีกหลายๆร้านนะครับก็ช่วยกันนะครับ ระดมสรรพกำลังเท่าที่มี เพื่อบรรเทาเบาบางให้กับพี่น้องที่เดือดร้อนอยู่ ที่ จังหวัดต่างๆโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายวันนี้เรามีคาราวานจากร้านไก่ใต้น้ำอย่างน้อยห้าคัน ส่งไปล็อตแรกก่อนนะครับส่วนในในอยู่ในเขตเทศบาลคนอื่นเรารับบริจาคถึงวันที่ยี่สิบในห้องประชุมเราก็มีเยอะนะครับวันนี้ส่งไปล็อตแรกก่อนโดยร่วมกับเทศบาลเมืองคอหงส์ส่งไปเพื่อบรรเทาเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชน นะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับเราจะเดินไปด้วยกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้ไว้ข้างหลังนะครับจากเทศบาลนครหาดใหญ่และพี่น้องประชาชนคนหาดใหญ่ขอบคุณมากครับ
ก็จะเห็นภาพความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนนะครับ โดยหลังจากนี้จะมีการขนย้ายสิ่งของบริจาคล็อตที่หนึ่งทั้งหมดเนี่ยไปยังเทศบาลเมืองคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นจุดรวบรวมสิ่งของบริจาคจากเทศบาลนครหาดใหญ่ และเทศบาลเมืองคลองแห เพื่อรวบรวมคัดแยกและจะมีการปล่อยคาราวานทานน้ำใจ ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมชาวจังหวัดเชียงราย ในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้นะครับ เวลาประมาณบ่ายโมงโดยบริษัทขนส่ง เจ แอนด์ ที Express Thailand นะครับ อย่างไรก็ตามเทศบาลนครหาดใหญ่ยังคงเปิดรับบริจาคสิ่งของจากประชาชนชาวหาดใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ในพื้นที่นะครับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่หอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ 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 ครับ